สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการคุยกันวันละเรื่องอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เด่นอรสาสาตลรุจิเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะเราก็จะมาคุยกันกับน้องๆนะคะในเรื่องของน้ำนะคะประโยชน์ของการดื่มน้ำนะคะว่าน้ำเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะวันนี้ก็ได้เรียนเชิญคุณชลิจาคล่องกันยิงมาคุยกับน้องๆสวัสดีค่ะคุณชลิจาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณชลิจาคะคนเราเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องดื่มน้ำนะคะเพราะนั้นน้ำก็จะว่าไปเปรียบเหมือนเป็นชีวิตและก็สุขภาพของคนเราเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำมีความสำคัญกับชีวิตมากกว่ามากกว่าอาหารด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
รองลงมาจากจากออกซิเจนเท่านั้นเองนะคะ
อดอาหารยังดีกว่าใช่ไหมคะแต่ถ้าอดน้ำนี่คงลำบากใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าขาดอาหารเนี่ยเรายังพออยู่ได้นะคะ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าขาดน้ำเนี่ยแค่สองสามวันนี้ก็อาจจะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะแปลว่าน้ำนี่มันมีบทบาทที่สำคัญกับร่างกายของคนเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึงประมาณร้อยละหกสิบเลยนะคะสำหรับผู้ชาย
อืมค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบน้อยกว่า คือประมาณร้อยละห้าสิบ
อืม
ก็เนื่องมาจากว่าโครงสร้างของร่างกายผู้หญิงเนี่ยจะมีเซลล์ไขมันมากกว่านะคะ
ค่ะ
ทีนี้เซลล์ไขมันเนี่ยก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เพียงแค่ร้อยละสิบถึงสิบห้าเท่านั้น แต่ผู้ชายเนี่ยโดยโครงสร้างของเขาแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเซลล์ของกล้ามเนื้อ
อืม
ทีนี้เซลล์ของกล้ามเนื้อจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึงร้อยละเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ร่างกายเนี่ยจึงจึงมีความ จำเป็นที่จะต้องมีน้ำอย่างมาก ก็นอกจากจะเป็นส่วนประกอบของเซลล์ต่างๆแล้วเนี่ยน้ำก็ยังเป็นตัวทำละลายสารอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ของเสียนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยในการที่จะ ส่งสารอาหารแล้วก็ของเสียไปภายในร่างกายนะคะ
อืมค่ะ
แล้วยังมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเผาผลาญสารอาหารเพื่อสร้างเป็นพลังงานด้วย
อืมค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังเป็นสารหล่อลื่นข้อต่อต่างๆ แล้วก็ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายของเรา อย่างนี้ค่ะ น้ำถึงได้มีความสำคัญกับชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้อย่างความต้องการน้ำของคนเราเนี่ยน่าจะต่างกันนะคะอย่างผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ค่ะ
หรือตามอายุอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะอย่างที่บอกกันนะคะ ในในโครงสร้างของผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็มีน้ำต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ผู้หญิงก็มีน้ำในร่างกายน้อยกว่าผู้ชาย เด็กกับผู้ใหญ่ก็ต่างกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต่างกันไปทั้งตามอายุขนาดร่างกาย
อืม ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมที่ทำสภาพแวดล้อม
อืม
แล้วก็สภาวะของร่างกาย อย่างเด็กเนี่ยก็จะต้องการน้ำมากกว่าผู้ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ในสภาพเหตุการณ์บางอย่างก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องการน้ำเพิ่มขึ้น อย่างในช่วงที่เรามีไข้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
อาเจียน ปัสสาวะบ่อย ท้องเสีย หรือว่าเอ่อเป็นภาวะที่เรามีเหงื่อออกมากกว่าปกติเนี่ย ก็จะทำให้เป็นช่วงที่เรามีความต้องการน้ำเพิ่มขึ้นกว่าปกติด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะนั้นเขาถึงบอกคนเราเนี่ยวันวันหนึ่งคงต้องรับทานน้ำเนี่ยให้มากหน่อย บางทีอาจจะ แปดถึงสิบ แก้วเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เวลา
ค่ะ
เราเรียนวิชาสุขศึกษาเนี่ย เราก็จะมีข้อปฏิบัติอยู่ข้อหนึ่งบอกว่าต้องดื่มน้ำให้ได้วันละแปดแก้วนะคะก็เป็นคำแนะนำที่เราคงจะคุ้นเคยกันดีว่าให้ดื่มน้ำวันละแปดแก้วเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อปี
ที่
สองพันสอง นะคะ
ค่ะ
ก็มีนักวิจัยท่านหนึ่งพบว่าไม่มีข้อมูลเพียงพอนะคะที่จะยืนยันว่าผู้ใหญ่ที่สุขภาพแข็งแรงดี ซึ่งไม่ได้ทำกิจกรรมหนักๆเนี่ย มีความต้องการน้ำปริมาณมากเมื่ออยู่ในสภาวะอากาศร้อน
อืม
จึงแนะนำให้ดื่มน้ำเมื่อรู้สึกกระหายเท่านั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าน้ำที่ร่างกายต้องการนั้นน่ะ อาจได้มาจากการดื่มน้ำเปล่า หรือว่าเครื่องดื่มชนิดอื่น เช่นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก็ได้
อืม อืม
แล้วก็พอถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ นะคะ
ค่ะ
ก็มีสถาบันหนึ่งคือ Institute of Medicine
ค่ะ
หรือ ไอ โอ เอ็ม เนี่ย ก็ได้มาออกคำแนะนำใหม่เรื่องของการดื่มน้ำอีกนะคะ ว่า
อืม
ผู้ใหญ่ที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
สามารถใช้ความกระหายเป็นตัวกำหนดความต้องการของน้ำได้
อืม
ซึ่งคำแนะนำนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ในผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องจำกัดน้ำ
ค่ะ
อย่างเช่นนักกีฬาหรือว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่สุดขั้ว อย่างเช่นหนาวจัดหรือว่าร้อนจัดนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้แม้ว่าทาง ไอ โอ เอ็ม จะไม่ได้กำหนดปริมาณน้ำที่ร่างกายต้องการเนี่ย แต่ก็ได้ให้คำแนะนำเอาไว้ว่าปกติผู้หญิงต้องการน้ำวันละประมาณ สิบเอ็ด แก้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วผู้ชายเนี่ยต้องการวันละประมาณ สิบห้าแก้ว
อืมมากกว่าค่ะ
ซึ่งปริมาณดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นปริมาณน้ำที่รวมที่เราได้จากทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ซึ่งโดยทั่วๆไปเราจะได้น้ำจากการบริโภคอาหารเนี่ยประมาณร้อยละยี่สิบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยก็ควรจะดื่มน้ำวันละประมาณเก้าแก้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ผู้ชายเนี่ยควรจะดื่มน้ำวันละประมาณสิบสองแก้วค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเนี่ยเพื่อสุขภาพอะนะคะ ทีนี้อย่างน้ำเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องมีความจำเป็นกับในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ในช่วงที่เราออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
การทำงานของกล้ามเนื้อจะทำให้เกิดความร้อน อุณหภูมิของร่างกายก็จะสูงขึ้น ทีนี้เมื่อต้องการที่จะรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้เป็นปกติ
อืม
ก็จะต้องมีการระบายความร้อนออกมา
ค่ะ
ซึ่งเหงื่อเนี่ยก็เป็นรูปแบบของการระบายระบายความร้อนอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พอเราออกกำลังกายหนักๆเป็นเวลานานๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้มีการสูญเสียน้ำจำนวนมาก หรือว่าในการออกกำลังกายในบางสภาวะ อย่างเช่นในสภาพอากาศที่ร้อนแล้วก็แห้ง เราก็อาจจะมีการเสียน้ำโดยไม่รู้ตัว ถ้าหากว่าเราไม่ได้น้ำเข้าไปทดแทนอย่างเพียงพอเนี่ย
อืมค่ะ
ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ เอ่อ เกิดมีภาวะของการขาดน้ำ แล้วก็อาจจะเกิดอาการกระหายน้ำ ปากแห้ง หอบเหนื่อย บางคนเนี่ยก็หน้ามืดตาลายเวียนศีรษะเป็นลม
อืม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ความร้อนในร่างกายที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีอาการเป็นตะคริว หมดแรง
อืม
หน้ามืด เป็นลม คลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะ หมดสติ แล้วถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาให้ทันท่วงทีเนี่ย ก็ยังอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬา เราก็ควรจะใส่ใจในเรื่องของการดื่มน้ำเพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ ซึ่งก็มีข้อแนะนำอยู่นะคะว่า
ค่ะ
เราควรจะดื่มน้ำประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิลิตร ก่อน
อืม
การออกกำลังกายสักสองชั่วโมงนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีที่ออกกำลังกายก็ให้ดื่มน้ำอีกครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ควรจะดื่มน้ำตามเวลาที่กำหนดนะคะ อย่ารอถึงกับให้
ค่ะ
เอ่อ รู้สึกกระหายน้ำค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำกับการออกกำลังกายนะคะ ทีนี้น้ำเนี่ยมันมีส่วนไหมคะ เกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักของเราเนี่ย
อืม ก็
ใน ในเรื่องนี้ค่ะ
มีส่วนด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้รับข้อมูลว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
น้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยลดความกระหาย แต่ว่าไม่ได้ช่วยลดความหิว
ค่ะ อ๋อใช่
นะคะ
ค่ะ
งั้นการดื่มแต่น้ำเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เราเอ่อหายหิวไปได้
ค่ะ
เพราะว่าการจัดการกับความกระหายแล้วก็ความหิวของร่างกายเนี่ยจะมีขบวนการที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการศึกษานะคะ
อืม
พบว่าการดื่มน้ำก่อนอาหาร
ค่ะ
หรือว่าระหว่างมื้ออาหารเนี่ยช่วยลดพลังงานที่ได้รับจากอาหารในแต่ละมื้อได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
น้ำเนี่ยนะคะจะช่วยลดน้ำหนักได้ เมื่อเราดื่มน้ำเปล่าแทนการดื่มเครื่องดื่มที่ให้พลังงานสูงค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ย การเลือกรับประทานอาหารที่มีน้ำเยอะก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ เนื่องจากว่าทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น
อืม
แล้วก็อาหารที่มีน้ำเยอะมีปริมาณเยอะ แต่จะให้พลังงานต่ำนะคะ เพราะมีแต่น้ำมากกว่าเนื้อ
อืมใช่ใช่
และยังมีการศึกษาที่พบว่าการรับประทานอาหารที่มีน้ำเยอะช่วยในการลดลดน้ำหนักได้ดีกว่า การเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการจะลดน้ำหนักเนี่ยก็ควรจะเลือกรับประทานอาหารที่มีน้ำเยอะๆเป็นประจำ
ค่ะ
แล้วอาหารที่มีน้ำอยู่เยอะเนี่ยก็จะได้แก่พวกผักแล้วก็ผลไม้ ผักแล้วก็ผลไม้ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
อืม
จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบถึงร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบทีเดียวละค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ ปลาไข่
ค่ะ
มีน้ำอยู่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบรวมไปถึงอาหารประเภทซุปใส
อืม
แกงจืด เกาเหลา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะว่าไปเนี่ยคือน้ำเนี่ยก็สามารถทำให้เอ่อเราควบคุมน้ำหนักตัวได้แต่ว่าจริงๆก็ไม่สามารถที่จะทดแทนได้ถ้าเผื่อไม่ทานอาหารก็ไม่ได้เพราะบางทีอาจจะทำให้เป็นโรคกระเพาะหรือเป็นอะไรได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องทานน้ำแต่ที่วันหนึ่งเนี่ยบางคนถ้าเผื่อสมมติไม่ทานน้ำเปล่าเนี่ยนะคะแต่ว่าทานน้ำอัดลมอ่ะ ถ้าทานไป จำนวนเนี่ยสมมติว่าเป็นสิบสิบเอ็ดแก้วแต่ว่าไม่มีน้ำเปล่าเลยเนี่ยอันนี้คงอันตรายใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะอันตรายนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะ
อืม
น้ำที่จะช่วยเราได้เนี่ยก็จะต้องเป็นน้ำเปล่านะคะ
ค่ะ
พวก เครื่องดื่มน้ำอัดลมเนี่ยก็จะมีน้ำตาลเยอะนะคะ
ค่ะ แต่พูดถึงในกรณีที่ว่าน้ำเนี่ยที่เป็นบอกว่าเป็นการดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นใช่ไหมคะว่าเราต้องทำเป็นน้ำต้มหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะทานเป็นน้ำเย็นหรือน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้
ค่ะ ก็มีคำแนะนำเหมือนกันนะคะว่าการดื่มน้ำเนี่ยควรจะดื่มน้ำที่มีอุณหภูมิเนี่ยเท่ากับอุณหภูมิของของห้อง
ค่ะ
นะคะคือไม่ใช่ทั้งน้ำร้อนแล้วก็ไม่ใช่ทั้งน้ำเย็น
ค่ะ
การดื่มน้ำเย็นจัดเนี่ยก็อาจจะมีอันตรายต่อสุขภาพได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำเนี่ยก็ควรจะถ้าเรามีน้ำเย็นอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
ก็อาจจะเอามาตั้งไว้สักครู่หนึ่งเพื่อให้ลด
ค่ะ
ความเย็นนะคะ เพื่อลดความเย็นให้มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับกับร่างกายหรือว่าห้องทำงานหรือว่าบริเวณที่เราอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยเป็นประโยชน์มากกว่าค่ะ
นี้จะว่าไปเนี่ยน้ำมันก็มีบทบาทมากมายนะคะเกี่ยวกับชีวิตของคนเราเนี่ยนี้ถ้าเผื่อเราขาดน้ำใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะเพราะว่า น้ำเนี่ยนะคะเอ่อเป็น
ค่ะ
ความจำเป็นที่เราจะต้องดื่มน้ำเพราะว่าเรื่องของน้ำเนี่ยมีส่วนกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือไปจากเรื่องของการควบคุมน้ำหนักแล้วเนี่ยก็ยังมีผลต่อการที่เราจะมีโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่าด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อย่างแต่สมมุติว่าบางครั้งอย่างถ้าเผื่อสมมุติว่าคนเราเนี่ยถ้าเผื่อเกิดกระหายน้ำอย่างเงี้ยนะคะ
แล้ว
แล้วถ้าเผื่อว่าไม่ได้ทานน้ำทันทีเนี่ย
ค่ะ
คือปล่อยไปทิ้งไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอันตรายเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าเราขาดน้ำมากๆเนี่ยร่างกายก็จะเริ่มมีสัญญาณเตือนแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยกระหายมีความรู้สึกกระหายน้ำมากแล้วก็จะมีการปากแห้งบางคนเนี่ย
อืม
ถึงขนาดว่ามีไข้ปวดศีรษะแล้วก็ปัสสาวะมีสีเข้ม พอร่างกายขาดน้ำเยอะๆเนี่ยจะมีผลต่ออวัยวะภายในมีผลต่อการขับของเสียใช่ไหมคะอย่างบางคนเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
พอร่างกายมีการเตือนแล้วเนี่ยก็ยังก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะหาน้ำมาดื่มได้อย่างเช่นเอ่อคนที่อาจจะ ไปล่องเรือแล้วก็เกิดพายุแล้วก็เอ่อ ต้องลอยคออยู่ในทะเลนานๆเนี่ย
ค่ะ
บุคคลเหล่านี้เราจะเห็นเลยนะคะว่าถ้าไม่เสียชีวิตเนี่ยเมื่อมีถ้ามีคนไปพบก่อนเสียชีวิตเนี่ยร่างกายจะมีภาวะขาดน้ำอย่างมากแล้วก็ต้องมีการประคบประหงมกันอย่างมากเลยทีเดียวเพื่อให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภาวะปกติเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยการขาดน้ำเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเอ่อเจ็บป่วยหรือว่า มีอาการจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มมีความรู้สึกกระหายน้ำปากแห้งเนี่ย
ค่ะ
ก็ควรจะรีบดื่มน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้มีอาการหนักขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงที่มีอากาศเริ่มร้อนขึ้นเนี่ยร่างกายเราก็อาจจะมีการเสียน้ำมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูแลใส่ใจสุขภาพด้วยการดื่มน้ำเข้าไปทดแทนให้เพียงพอกันด้วยนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆอะนะคะคือบางครั้งเนี่ยจะเห็นว่าบางทีเด็กๆเนี่ยเล่นทั้งวันเลยเนี่ยจนกระทั่งลืมดื่มน้ำหรือทานข้าวก็รีบๆๆทานแล้วดื่มน้ำแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลยบางทีในทั้งวันเนี่ยเกือบจะทานน้ำไม่ได้แค่สักสองแก้วซึ่งอันนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมคะก็จะเป็นอันตรายได้อะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเด็กๆอะนะคะไม่ว่าจะเล่นหรือเรียนหรือทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เราก็จะต้องระมัดระวังคือต้องดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากวันนี้เวลาในรายการก็หมดลงแล้วนะคะ นั่นก็ต้องขอขอบคุณคุณชลิจาคล่องการยิงไว้ในโอกาสนี้ พบกับรายการของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ